จิตใจของคนเราเปรียบเสมือนห้องห้องหนึ่ง เราอยากให้ห้องของเราเป็นห้องที่มีความสุขหรือห้องที่มีความร้อน ร้อนรนจนอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นเวลาที่เรารับเรื่องเข้ามาในใจเนี่ย อะไรที่มันเป็นเรื่องร้อนใจเนี่ย เราต้องพิจารณาทันทีนะว่า เพราะเหตุอะไรที่เรายึดไว้ เพราะอะไรที่เราต้องการสิ่งไหนเหรอ เราถึงได้ร้อนใจ เรายึดคำพูดไหน เรายึดการกระทำไหนเหรอ เพราะเราไม่เข้าใจมากเพียงพอใช่ไหม เราถึงต้องทุกข์ร้อนขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้เป็นคนที่จะบงการทุกอย่างได้ มันเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นใช่ไหม แล้วเราทุกข์ใจทำไม เราต้องพิจารณาที่จะปล่อยวาง เพื่อให้บ้านใจของเรานั้นสะอาดแล้วก็โล่งเย็น เพราะเราควบคุมทุกอย่างในชีวิตไม่ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราคิดพิจารณาดีๆ ใจเราเนี่ยก็จะเย็นแล้วก็เข้าใจโลกและมีแต่รอยยิ้ม แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็เหมือนกับโยนไฟเข้าห้องใจของเรา ห้องใจของเราก็ร้อนรน ฉะนั้นเลือกที่จะรักตัวเอง เลือกที่จะรักษาใจนะ เพราะว่าใจเนี่ยถ้าแกว่งไกวร้อนรนก็จะทำให้ขาดสติและชีวิตก็จะรวนไปหมดเลย สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิต ทำอารมณ์ดีๆ ทำจิตดีๆนะคะ แล้วทุกอย่างจะดี